สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ของงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ แอดก็จะมาลง สองตัวบนสองตัวล่างเนาะ ชุดเต็มสูตรก่อนยังไม่ยังไม่ทำเป็นว่าเด่นรองกัน จะมาสรุปตอนก่อนหวยออกประมาณสามสี่ห้าวันหรือสามวันอะไรนี่เนี่ย อันนี้เป็นกฎนะคะของทางช่องเราเนาะเราต้องมี อันนี้คือเลขที่จะบอกนะคะเดี๋ยวแอดจะบอก ก็มางวดที่แล้วเนาะ มันออกเบิ้ลมันออกเบิ้ลมาสองงวดแล้วแอดก็ ก็ให้เข้ามา รู้สึกจะสี่งวดนะคะหนึ่งกันยา หนึ่งกันยานี่ออกสี่ สี่เจ็ดแปดนะคะ ข้างบน ก็ให้ตรงๆไปในชุดอ่า เจ็ดแปดนะคะทั้งชุดเอ่อเต็มสูตรแล้วก็ มันเข้าในชุดรองแอดไปจับไปในชุดรองนะคะส่วนสองตัวหนึ่งเก้านี่ก็ ก็ได้ไปนะคะเป็นตัวกลับเนาะ หนึ่งกันยานะคะ ต่อมาสิบหกกันยานะคะ สิบหกกันยานี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนะคะดูก่อน สองตัวรู้สึกจะเข้าตรงๆนะเดี๋ยวแอดไม่ได้เอามาหรือไง สองตัวเดี๋ยวนะ ขอแอดดูแป๊บ อะไรเนี่ยสิบหกกันยา โอ้ไม่ได้ไม่รู้อยู่ใบไหนนะคะสิบหกกันยาแต่จำได้ว่าสองตัวตรงแล้วก็เข้า โต๊ดนะคะสองตัวล่างเข้าด้วยหรือไงเนี่ยจำไม่ได้เพราะว่าอีกใบนั้นไม่ได้เก็บ นะคะก็ต่อมาก็เป็น เอ่อ หนึ่งกันยาก็เข้านะ มันออกเบิ้ลนะคะ ก็เข้าไปตรงๆ รู้สึกจะอยู่ในชุดสรุป เดี๋ยวก่อนดูชุดสรุปก่อนชุดสรุปอยู่นี่ป่ะ หนึ่งกัน ไม่ใช่หนึ่งกันยาหนึ่งตุลาอันนี้หนึ่งกันยาที่ว่าที่บอก ไม่ได้เรียงเลยค่ะอย่าว่ากันเนอะ อันนี้ก็ให้ตรงๆนะคะในชุดสรุปก็ให้ตรงจำได้อยู่ ศูนย์สองศูนย์เนี่ย สิบหกตุลา อันนี้คือสิบหกตุลา แอดก็วางปนกันแหลกลานเนาะสิบหกตุลาก็เข้าไปนะคะมันออกสี่สี่หกก็เข้าไปตรงๆในชุดเต็มสูตรแล้วก็ แอดมาวางเป็นชุดกันซะ นะคะ สองตัวไม่เข้าคู่โต๊ะจะเข้า อันนี้ก็เข้าเด่นสิบหน่วยนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นงวดของงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นของงวดนี้เนาะ แอดก็จะอ่าน สองตัวบนก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอ่านทวนให้เฉยๆนะเพื่อนๆแอดก็ จะถ่ายไปลงหน้าบอกอีกแล้ว <laughs> บอกแล้วก็ลืมลงหน้าเฟซนะคะเพื่อนๆแต่คิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เกียจเข้าไปดูในเฟซก็ ในนี้ก็จะเห็นนะคะ เดี๋ยวแอดจะแต้มสีดีกว่าจะเห็นง่ายชัดกว่า ก็เป็นชุดสองตัวล่างนะคะ เห็นกันนะคะเดี๋ยวแอดจับให้ตรงๆกล้องนะ หนึ่งพฤศจิกานะคะ สองตัวล่างค่ะ สองตัวล่างนะคะแล้วแอดให้เด่นล่างมา ศูนย์หนึ่งหกนะคะ เด่นล่างมาศูนย์หนึ่งหก แอดก็จะอ่านนะคะ อ่านอ่านทวนให้บางคนก็อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะก็อาจจะฟังโอเคหรือเลขมัน บางคนบอกเขียนเลขไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็จะอ่านให้ฟังนะคะ ก็มีศูนย์หกนะคะสองศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์แปด สี่ศูนย์เน้นศูนย์นะคะข้างล่าง ต่อมา ศูนย์ห้า หกเจ็ด แปดหก เก้าศูนย์สี่หกนะคะ ต่อเลยนะคะหกห้า ศูนย์เจ็ด สองเก้าเก้าแปดหนึ่งหก เก้าหก สองหนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง หกสอง เก้าสามหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและสี่หนึ่งนะคะ สิบยี่สิบยี่สิบห้าชุดนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ให้เกินยี่สิบห้าชุด ถ้ามันมันเลขมันชนเยอะจริงๆก็อาจจะเลยนะแต่แอดก็พยายามจะตัดน้อยสุด บางบางงวดก็ไม่ถึงยี่สิบห้าชุดแล้วแต่สูตรที่ว่าชนนะคะแอดจะเอาสูตรมาชนกัน ก็ต้องซื้อ คือจะสรุปเด่นลองกันทุนไว้ให้เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้อง ลงทุนเยอะเนาะ ยี่สิบห้าชุดก่อนนะคะชุดเต็มสูตรนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสองตัวบนนะคะ สองตัวบนนะคะ เดี๋ยวแอดดันสองตัวล่างขึ้นไปก่อนมันอยู่ในใบเดียวกัน โอเคเห็นกันเนาะ สองตัวบน เนี่ยนะคะ แต้มสีตามนั่นเราจะได้เห็นชัดๆสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ หกหกเนาะ สองตัวบนแอดให้เด่นสิบหน่วยบนนะคะ แอดเน้นสามรองศูนย์แปดนะเพื่อนๆ ตัวที่เน้นตัวที่เน้นจะอยู่ข้างหน้าตัวรองก็แอดก็จะเขียนต่อข้างหลังให้เนาะ หนึ่งศูนย์แปด แอดก็จะอ่านทวนอย่างที่ที่บอกนะคะ เพื่อนๆคงเห็นกันเนาะสองตัวล่างสองตัวล่างข้างบน ตัดออกไป สองตัวสองตัวล่างให้สังเกตจะเป็นสีดำนะคะ สองตัวบนจะเป็นสีน้ำเงินนะเพื่อนๆจะได้ไม่งงเนาะ ก็จะมีชุดที่หนึ่งก็เก้าสาม หกสามแปดสามศูนย์สาม ศูนย์หกนะคะ ต่อมา เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดสี่แปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะคะ ต่อมาเจ็ดสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดสี่เจ็ด ต่อมา หกสี่สี่สามห้าสามหกแปดสองแปด ต่อมาสามหนึ่งหกห้าสี่เก้าเก้าเจ็ดและหกเก้า โอเคยี่ห้าชุดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้แอดบอกเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะมาตัดเด่นกันลองให้เพราะว่าไม่ได้ให้เล่นเหมากันแบบนี้จะได้รู้ แอดเน้นเนี่ยติดแปดกับสามเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ เพราะแอดทำมาก็ประมาณสามสี่งวดเด่นสิบหน่วยเนี่ย แอดคิดว่าสองตัวนี้ต้องติดสิบสิบหน่วยก็ เน้นเอาชุดที่ติดสองตัวนี้มากๆหน่อยนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า ถ้าไม่ออกเบิ้ลออกหามนะเพื่อนๆแต่ถ้าออกเบิ้ลออกหามเนี่ยแอดจะไม่ค่อยจับ ถ้าแอดถ้าเพื่อนๆจะจับเบิ้ลจับหามก็จับสามตัวนี้เป็นเลขเบิ้ลสองตัวบนนะเพื่อนๆก็จับไปเลย แล้วก็จับสามสามแค่นี้เองค่ะ แปดแปด ศูนย์ศูนย์ ก็ตัดจับเป็นชุดกันทุนไปเลยเหมือนกันนะคะข้างล่างก็เหมือนกัน ข้างล่างเนี่ยก็จับไปเลยค่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหกแล้วเอาแค่นี้นะคะเอาแค่เลขเด่นเนาะ เพื่อนๆคงเข้าใจเนาะ ถ้าเกิดรัฐบาลมันชอบออกเบิ้ลออกอะไรเราก็จะได้ไม่ขาดทุนเนาะเล่นเป็นชุดกันทุนไปเล่นไปห้าร้อยก็ซื้ออันนี้สักสิบบาทหรืออะไรอย่างนี้ก็จะได้ทุนคืนนะ โอเคนะคะเพื่อนๆแอดก็ขอจบ ชุดเอ่อสองตัวบนสองตัวล่างให้ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆแต่แอดขอบอกเลยว่าเลขแอดอะ จริงๆอะ เลขอะชอบมาสองตัวบนสองตัวล่างนี่ก็มาแต่ไม่บ่อยเหมือนสองตัวบนเพราะแอดแอดว่าแอดจับสองตัวบนแม่นนะเพื่อนๆไปดูสถิติดูได้เลย จะแทบไม่หลุดแทบจะหลุดน้อยมากสองตัวบนเนี่ย มามาแทบจะทุกงวดเลยติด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 กันเลยเพื่อนๆก็ไปดูคลิปเก่าอ่ะเนาะเพราะแอดก็จะมาสรุป คลิปให้ดูว่าเลขเข้าอะไรบ้างเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูเอาเนาะ ดึงผ่านๆก็จะเห็นว่าแอดจะเขียนว่าเลขเข้าอะไร ในหน้าในหน้าไอคลิปนะคะ โอเคนะคะวันนี้แอดก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสองตัวบนสองตัวล่างขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามา ดูช่วยกดติดตามแอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ